สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและ FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอรุ่งเรือง วันนี้ พาพี่ๆน้องๆมา ดูสเตอร์ล่างนะครับ ของ DC 93 คือมาชมครับสเตอร์ล่างว่า ตัวไหนนะครับ ที่ผมทดลองนะครับเปลี่ยนดู ก็คือนี่ครับ เขาเรียกว่าสเตอร์ล่างนะครับ นี่ก็ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเป็นขนาด 20 ฟัน ของเดิมจะเป็น 22 ก็ เปลี่ยนก็ทำการเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ เปลี่ยนเสร็จก็ต้องได้ตัดข้อโซ่ 1 ข้อนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตัดก็มันจะโซ่มันก็จะหย่อนเกินนะครับ เหตุผล นะครับที่ เปลี่ยนสเตอร์คอล่าง ทำไมถึงต้องเปลี่ยน เพราะ ต้องการให้ชุดใบมีดนะครับ เร็วขึ้นนะครับ ชุดตัดใบมีดครับ นี่ครับ ชุดตัดใบมีด1ครับ คือตัวนี้ครับ ชุดใบมีดครับ เร็วขึ้น2ครับ นี่ครับ ลูกดาวครับ ลูกดาวกวักข้าว ให้เร็วขึ้นนะครับ ทำไมถึงต้องเร็วนะครับ เพราะว่า ตัวนี้สำคัญครับเวลาเดินรถเวลาข้าวล้ม ก็คือเราจะเกี่ยวข้าวเร็วหรือช้าครับ ขึ้นอยู่กับตัวนี้ครับ ตัวนี้เร็วกวักข้าวขึ้นมานะครับ ข้าวดีดให้ต้นข้าวดีดขึ้นมาเร็วเท่าไหร่นะครับ รถเราก็จะวิ่งเร็ว ขึ้นนะครับ ได้ดีนะครับ2ก็คือชุดใบมีดนะครับ เวลาข้าวตั้ง เวลาเราจะดันข้าวนะครับ ถ้าใบมีดเรามันไม่เร็วนะครับ เร็วพอมันก็ข้าวมันจะรูดนะครับ ตัดไม่ทัน เพราะว่ารถ 93 มันจะเป็นรถที่วิ่งเร็วครับ วิ่งได้เร็วเลย ก็คือ ที่ตามคลิปนะครับที่ ได้ทำเกี่ยวได้ทำการวิ่งเกี่ยวนะครับ มันไม่ได้วิ่งเต็มที่นะครับ ที่เห็นนะครับ ถ้าเอาจริงๆนะครับ วิ่งเต็มที่นี่ เจ้าของนาร้องเปล่าเลยนะครับ ก็คือเร็วมากนะครับ เวลาวิ่งนะครับ ก็คือวิ่งไปแล้วนะครับมันรู้สึกว่ามันจะตัดข้าว ไม่ดีเท่า ที่ควรครับ ก็เลย ทำ ทดสเตอร์ลงนะครับ ให้ ชุดนี้มันมาแล้วมันเร็วขึ้นนะครับ ส่งผลให้ชุดหน้านี้เร็วขึ้นทั้งหมดเลย แต่ มันก็มีข้อเสียนะครับ ข้อเสียเท่าที่ลอง ทำนะครับใช้ดูมาก็คือ กลัวว่าตัวนี้ครับมันจะ สึกเร็วนะครับ มันเป็นลูกปืนนะครับ ของ เขาเรียกว่า อะไรนะครับ คันชักเนาะคันชัก นี่ครับ เวลาเราเร่งรอบขึ้นไปนะครับ รอบที่ 2008 นะครับมันจะรู้สึกว่ามันจะสั่น แรงนะครับ มันจะกระพือเพราะว่ามันเร็วนะครับมันเร็ว ก็ ประมาณนี้ครับเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับ ท่านใด ที่ สนใจนะครับที่จะทำนะครับก็มันจะมีนะครับข้อดีและข้อเสียนะครับก็ ลองไป ชั่งใจดูนะครับว่า จะทำดีไหมนะครับ ถ้า ทำนะครับข้อดีก็อย่างที่พูดมานะครับ ข้อเสียมันก็มีนะครับเพราะว่า มันจะไม่มีข้อเสียมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับที่เราทำนะครับ ก็ เล่าสู่กันฟังครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ ต้องการรู้นะครับผมก็ทำลองดูนะครับแล้วก็มาเล่าสู่ฟังนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับมือใหม่และผู้ที่สนใจนะครับ แล้วก็ อีกอย่างนะครับ ก็คือผมคิดว่า ถ้ามันเปลี่ยนตัวนี้แล้วมันมีปัญหานี่ครับถ้ามันมีปัญหาอย่างที่ผมพูดนะครับว่ากลัวมันสึกเร็วนะครับผมคิดว่า มันมีทางออกอยู่ทางหนึ่งนะครับก็คือ เราจะเปลี่ยนแค่สเตอร์นี้ครับทดสเตอร์นี้ ดีกว่าไหมนะครับ ตัวนี้กลับมาใช้ของเดิมนะครับ22ฟันเหมือนเดิมสเตอร์คอล่าง แล้วไปเปลี่ยนสเตอร์ตัวนี้แทนครับ เพื่อ ให้ ลูกดาวนะครับกรอก ข้าว ให้มันเร็วขึ้นตัวเดียวครับ นี่ครับ น่าจะโอเคนะครับ ก็ ลองครับเพื่อนๆครับพี่ๆน้องๆก็ ลองดูครับผิดถูกนะครับผมก็ ทดลองครับทำดูนะครับ แล้วก็ มาเล่าสู่ฟังหวังว่า จะได้ประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบ กันไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆนะครับจะมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ